ต่อบทที่สิบแปด เอ้ย ต่อบทที่สิบแปดนะคะ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาอเวลาอปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ ลันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพลนาเมตาเจโตวิมุตติสัมเพสังสัตนังปีฆนังวัชเชวาอปีฆนายะอุปคาตังวัชเชวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชวาอันสันอสันตาเปนะปริญญาทานังวัชเชวาอปริยาทาเน นะวิเหสังวัชเชวาอวิ อวิเหสายะสัมเพสัตตาอวิอเวลิโนโหนตุมาเวลิโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัมเพสันตาเมตายาติเมตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัมภยาปาทะปะริยุ ฐาเนหิมุจจติติ วิมุตติเมตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาลัมมะ วิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปาติโน เอตาวตาจะอัพเหหิภาสัมตังปุญญาสัมปทัง สัมเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัญญายะ สีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิลตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานัจจเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะสัพพโส อรหัน ตา นันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส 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 จบแล้วค่ะ